สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม One Piece ไซ One Piece Fighting Path Season สามหรือเปล่าวะหรือสี่สิบแปดวะจำไม่แน่ใจ น่าจะสี่สิบแปดหรือเปล่าวะ น่าจะนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลอง ลุยกันเลยครับผม วันนี้ผมตัวละครที่ผมจะใช้ก็คือมีฮอคนะครับผม เดี๋ยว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  เปลี่ยนก่อนดี เพราะว่าเราใช้ซันจิจนเบื่อละ ใช้เทพมีฮอคมั่ง สายตาเหี่ยว ดูว่าจะจับคู่เจอไหม เจอแล้วครับผม ลุยลุยลุย คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก่อนนอนนะครับผมโอ้ ง่วงจริงๆสามครั้งแล้ว ง่วงจริงๆง่วงจริงๆ อ้าวค้างจริงๆเลยทีนี้ อ๋อเน็ตเขาก็เร็วเลยวะ มาดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหมนะครับผม หกใจต่อเดียว ปาดรับดำ ไม่เข้าเลยวะ เข้าเพลงก็ได้ เฮ้ย โอ้โหแม่งโคตรแรงว่ะ โบซันจิเป็นโคตรโหดเลยว่ะพอเลย ตูม หายไปซะมึง ไอ้ห่าเหว หอกขาด โอ้หลบทัน นี่ไงโดนเต็ม เจอวีฮอคพี่เหรอน้องมาเถอะ นะเชิงดักไว้ใจผม โอ้โหโคตรแรง โอ้โหเต็มเต็ม ไม่โดน ใช่แวบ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  ปัง อือหือโดนอะไร โอ้โหโคตรแม่งโคตรแรงเลย มาเจอซันจิจนได้พวกมึง เอ๊ะ หาแกงอะไร ดิชิโมจัมโบ นี่เปิดเพลง เบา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  พอโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหมา มาข้างหลังจ้าคอมโบมาแล้วอือหือ โอ้โหแม่งโหดตัวนี้ ชื่อว่าอะไรซินนามอนอะไรสักอย่างอะ ผมก็ลืม อืมอยากโหด อาคิดาบดำ เรียบร้อยกูน่าจะแพ้เกมนี้
そうやって人を見かけで判断するな。
คอมโบคอมโบอย่างโหดเป็นไง เลือดไม่ลดมา ใส่กันเลยโคโรบินได้ออกลงแล้ว ผมเล่นคอมโบโรบินเป็นนะง่ายๆมันค่อนข้างจะเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายเลยแหละ เดี๋ยวช่วย โอ้โหมาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเอาตัวปลอมอยู่นั่น ตัวจริงอยู่ไหนตัวจริงอยู่นี่ จะไม่อยู่ไหนจะไม่อยู่นี่ นี่ไง
作場所をいとわ私の体。あなたは決して逃がさない。
ชายตาเหี่ยวเหรอเจอกันหน่อยครับ Help me please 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 อือหืออือหืออือหือกับแตกแล้วนะครับ เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น โรบินนะเนี่ยอันนี้โรบินเองนะครับ เอาโรบินไม่ได้เหรอ เรียบร้อยโดนแล้ว โดนเข้าให้โดนเข้าให้ เรียบร้อยครับจบไป เอ็กโคโรบินเนื้อหาแต่ว่า damage แรงที่สุดคือมีฮอกนะครับ โอเคครับผม เจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเสียงจะชัดหรือเปล่าไปดูก่อน